สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะมื้อนี้หันมีเมนูอาหารผู้เฒ่าค่ะสิแนะนำค่ะ อีผู้ชมมาชมด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างอาหารผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ้านนี้หันมัก ต้มตีนไก่ ต้มเท้าไก่ค่ะ ต้มยำ แซ่บขนาดเลยค่ะ มีข้าวไอ้เจ้าไอ้ไรเบอรี่ ข้าวเพื่อสุขภาพค่ะของผู้เฒ่า ของหวานก็มี ขนมเอสังขยาเอข้าวต้มมัด แล้วก็เอ พิซซ่ากล่องนี่เอของเอ แม่เพรียว ชาแนลค่ะ อันนี้ สังขยานี่ของไอตาเฒ่าอยู่บ้านค่ะ ห่อละสิบบาทได้ค่ะนี่ราคาย่อมเยา เน็บ
ยามันยามัน
แล้วก็มีน้ำพริก
ข้าวต้มมัดหมูด้วยมาจากนครนะ
มีหมูบ้าข้างในนะ
อืม
เอา ก็ต้มหมูปกติมันนี่ยาวๆเลยเนาะทางกุสุมาเนาะอันนี้เป็นสั้นๆเนาะ
อยู่ร้านขายข้าวปุ้นอีเป๊ะ
อันนี้นะ
อืม
อยู่บ้านกุศกอยเนาะ
อืม
เออยู่ร้านไอ้ขนมจีนบ้านกุศกอยแม่เป๊ะ แม่เป๊ะหรือแม่เป๊ะ
เป๊ะ เป๊ะ
แม่เป๊ะบ้านกุศกอยที่ดังที่ดังที่สุดในนครพนมบ้านกุศกอย ยายเราขายมีอย่างอีก กระปุ้นน้ำซาวปลาร้าเนาะยายเป๊ะนะแล้วก็มี ไข่ ไข่ปิ้งบะแล้วไข่ยัง
ไข่นึ่งไข่นึ่ง
ไข่นึ่ง ของแกเอ็นเนื้อแน่นมากแล้วก็มีอีกข้าวต้มนี่บ่พี่ข้าวต้มหมูนี่บ่
อืม ข้าวต้มหมู
อืมของยายเป๊ะบ้านกุศกอย นครพนม ไปเส้นนี่พลสวรรค์ไปเส้นนี่ พลสวรรค์เท่าเทนเนาะ แม่เป๊ะกุศกอยร้านขนมจีนดังที่สุดของนครพนม อีกช่องแม่เพียวก็เคยไปอีก กินน้ำแฟนอยู่ โอเคของเราแซ่บ
ข้าวต้มมัดนี่ไปบ่ทันก็บ่ได้กิน
อืม ต้องสั่งแต่เช้าบ่พี่
ต้องโทรสั่งไว้
อืม มีหมูเนาะข้างในเนาะ
เพราะเขา อืม เนื้อหมูก็มีพวกถั่วพวกนี้ก็มี
อ๋อ เจ้าไปยืนบอกของคุณว่าไม่เอามันเสียงดัง ไปเงาบอกนะ บ่เอา ตัวเจ้าสิเอาบ่ นี่ข้าวไอ้ไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวเพื่อสุขภาพ เอเป็นข้าวของเอแม่เพียว ช่องแม่เพียวปลูกเองค่ะ ปลูกอยู่นครพนมเลยนาแฟนอยู่นครพนม นาไอ้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามักเด้อผู้เฒ่าบ้านนี่ผู้เฒ่าเฮือนนี่ มักต้มตีนไก่ ต้มเท้าไก่ต้มแบบบ้านๆพื้นพื้นบ้านเฮาต้มแบบโซโซ่ ภาษาโซ่ก็คือ ต้มยึงรุย รสชาติพอดีจะบ่เท่า อ่านถึกใจผู้เฒ่ากะแซ่บเลย แต่แม่เพียว ช่องแม่เพียวมื้อนี้เห็นยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเพราะว่าเอ ซี กินกับอีโอวัลตินก่อน เพราะตอนเช้าๆให้ช่องแม่เพียวบ่ค่อยกินข้าวเช้ากินสายๆกินอีกทีก็ สิบเอ็ดโมงเที่ยง กินง่ายๆแบบบ้านๆค่ะกินหยังก็กินตอนเช้าไม่เรื่องมากเรื่องอาหารการอยู่การกินขาดอย่างเดียววันวันนี้คือ ซุปดอกไอ้หางแมว มีอยู่ในตู้เย็นนะแต่บริเฮ็ดมันนี่เห็นเว้น เว้นวันเนี่ยเพราะว่าอี สิเอาไปฝากให้น้องอยู่อีกุสุมาน พร้อมหน่อไม้วันนี้ จะไปหาน้องสาว ผู้พอดีบ่เท่า ผู้บ่แล้วว่าอีกจังน่ะ บ้านแม่เพียวกับบ่ค่อยอีหยังเน้นอีหยังอาหารมากมายเลยค่ะเน้นแบบเออ พออยู่พอกิน ขนมนี่ก็ไปซื้ออยู่ร้านยายทูนเมื่อเช้านี่เป็นร้านประจำของเอช่องแม่เพียว ของแกเนี่ยมีทุกอย่าง กับข้าวไอของหวานของข้าว ของใส่บกใส่บาตรมีมีครบของแกนะ แกต้องตื่นไปตลาดตั้งแต่ตีสามหรือตีสี่ เพื่อให้ทันผู้บริโภคถ้าไปสายกะตลาดก็ปิด เป็นร้านอีตั้งแต่สมัยลูกสาวคนโต ยังเด็กตอนนี้ลูกสาวคนโตก็ ยี่สิบห้าปีและยายทูนยังอยู่ ยังอยู่ขายเหมือนเดิม เป็นร้านใหญ่ในหมู่บ้าน ขายเฉพาะเอกกับข้าว มีใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนยายทูลได้นะคะ แกขายราคาย่อมเยาค่ะ ห้าบาทสิบบาท แกขายถูกอยู่ ต้นหอมก็ห้าบาท ข้าวคั่วก็ห้าบาท พริกป่นก็ห้าบาท ราคาตามเอบ้านบ้านเราบ้านนอกเราตามราคากำลังเงิน มีครบทุกอย่าง ร้านยายทูล ยายทูลเป็นคนพูดเพราะ อัธยาศัยดี อืม แซ่บแหง จนหมด ผู้เฒ่าเฮือนนี่ ของสอบแกเด้อนี่ มันก็บ่ได้เด้
ต้มซุป
ก็ต้มซุปนี่แหละเอาน้ำบ่
น้ำซุป
เอาอยู่บ่
เอาน้ำซุป
เอาเอาแล้วใครจะจับกล้องให้หนู ให้หนูไปเอาให้ จะไปตักน้ำซุปให้เพื่อนก่อน ผู้เฒ่าสดแต่น้ำจ้า อันนี้บ้านเอ บ้านเอแม่เพียวชาแนลนะคะ ลกนิดนึงค่ะ ตื่นเช้ามาก็มีแต่ไปกับไปค่ะ นะคะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นกับตอนเที่ยงให้ผู้เฒ่า จะเติมน้ำให้ผู้เฒ่าก่อน ผู้เฒ่าหันมักซดน้ำ กินง่ายคล่อง นะคะ บรรยากาศบ้านแม่เพียวค่ะแม่เพียวชาแนลค่ะ ลมลื่นค่ะ บรรยากาศดีเช้าเช้าอากาศลมดีเหมือนอากาศดี โล่ง เอ้า ไปตัดหญ้าให้งัวตอนใดเนี่ยเด้อ แน่ เรา เต็มล่อเลยค่ะหญ้า กิจวัตรประจำวันของผู้เฒ่าอยู่เฮือนนี่นะคะ ตัดหญ้าให้วัวทุกเช้าล้อหนึ่งได้วันหนึ่งค่ะนี่ สองวันหรือวันหนึ่งเนี่ยเท่า หญ้าไอ้ แพงกูล่าที่ที่บ้านอี ช่องแม่เพียวปลูกไว้ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงไม่ว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ